อ่ะ
มาปิดท้ายข่าวนี้ดีกว่า เป็นข่าวที่ช็อกพอสมควรเมื่อวานอย่างที่เราเล่าให้ฟังนึกว่าข่าวต่างประเทศปรากฏว่าเกิดขึ้นในสวนสัตว์ดังนะคะย่านยานนาวา
อ่ะ ครับผม อืม พูดชื่อได้เลยไหม
จริงๆพูดได้เลยเพราะว่าเจ้าเจ้าเอ่อทางด้านสวนสัตว์ออกมาแถลงแล้วก็คือซาฟารีเวิลด์อันนี้พูดได้เลยเพราะว่าล่าสุดออกมามีคำแถลงแล้ว
อืม สวนสัตว์เขาออกมาแล้ว ใช่ใช่ใช่
คือตอนแรกตกใจมากคือจริงๆเราเห็นคลิปแล้วแต่เราไม่สามารถเอาคลิปออกอากาศได้นะคะมันค่อนข้างหดหู่
อืม ใช่ครับ เซนซิทีฟแล้วก็หดหู่มากใช่
sensitive กับครอบครัวด้วยนะคะก็มีเหตุการณ์ที่มีเอ่อสิงโตนะ
ครับ
ภาพที่เราเห็นในคลิปเนี่ยเหมือนกับพี่
สิงโต คือ เล่าเล่าเหตุการณ์ก่อนได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้
เหตุการณ์ก็คือว่าเอ่อพี่เจ้าหน้าที่ท่านเนี้ย
พี่คนนี้ผู้ชายคนนี้เนี่ย
พี่พี่เนี้ยที่เสียชีวิตเนี่ย
อืม
เอ่อท่านก็ทำเอ่อนำ
เหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ในสวนสัตว์อะ
ในสวนสัตว์ก็นำทริป
ดูแลอะ
นำทริปดูแลให้อาหารโน่นนี่นั่นทำหลายๆอย่างในสวนสัตว์นี่แหละอืมผมเชื่อผมเชื่อว่าเขาก็คงจะแบบมีความเจนจัดในการดูแล่
อะไรอย่างงี้ ทำมายี่สิบปีแล้วนะ ใช
สัตว์อยู่แล้วไม่งั้นเขาก็ไม่ลงไปคนเดียวหรอกนึกออกไหมอ่าและณณตอนนั้นเนี่ยภาพที่เกิดออกมาเนี่ยเนื่องจากมีกลุ่มมีกลุ่มนักท่องเที่ยว
ถูกต้องถูกต้อง ค่ะ
เนื่องจากมีกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ไปดูสวนสัตว์ปกติแหละเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยในสวนสัตว์ของของซาฟารีเขาก็จะบอกว่าเอ้ยทุกคนสามารถมาดู
ค่ะ ได้
สัตว์ในของเราได้นะเรามีสิงโตโน่นนี่นั่นนะเราจะมีรถในการพาไปโน่นนี่นั่นอ่ะก็เป็นแคมเปญของเขาในการที่จะพาไปเที่ยวไปดูสัตว์ซึ่งเราก็ชอบนะเออ
ใช่ พาไป เที่ยว ใช่ใช่ เคยไป พี่เคยไป
เออผมก็เคยไปผมไปดูนกฟลามิงโก้
เหรอพี่ไปดูยีลงยีราฟ
เออ
มันก็โผล่อะไรอย่างเงี้ย
นะ
มันก็แบบเหมือนขับรถแล้วมันก็เปิดสิงเสืออะไรเสืออะไรอย่างเงี้ย
น่ารักเออชอบ
ก็เปิดไปเลยเราก็อยู่ในรถ
ผมไม่ กลัวผมไม่ผมยังไม่ถึงจุดนั้นผมผมเห็นแค่ฟลามิงโก้เออ
ถึงจุดนั้น เหรอพี่ไปดูเสืออย่างเงี้ยเหมือนงี้เลย
เออ แบบนี้เลยเหรอเฮ้ยเหมือนต่างประเทศเลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่เขาเหมือนกับให้มันอิสระเหมือน open ไม่ได้อยู่ในกรงอ่ะ
เขา open นะ open น่ะ คือถ้าเกิดว่าเสืออยู่ในกรงพวกเนี้ยเขาจะมีความดุร้ายเขาจะมีความหงุดหงิด
หงุดหงิด เออมันอึดอัด
เออแต่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจ
ปล่อยธรรมชาติไป เนี่ย
เอออันนี้คือแต่
พี่จะบอกว่าอันนี้คือคลิปที่ทางผู้เสียชีวิตเป็นคนถ่ายก่อนหน้านี้นะก็ไม่ได้มีการอะไรปกติเขาคุ้นชินอยู่แล้วไง
อืม ก็ ผมก็เลยผมก็เลยบอกไง ผมก็เลยบอกไงว่าเขารู้จักน้องๆอยู่แล้ว
ทำมายี่สิบสามสิบปีอ่ะ
เอ อซึ่งไม่แน่ว่าเขาจะหิวหรือเปล่าแต่เราไม่รู้นะ
อืม
ว่าความเครียดของสัตว์อะ
มันไว้ใจไม่ได้นะสัตว์อ่ะ
ที่เป็นเป็นยังไง เหตุการณ์ก็เลยเกิดขึ้นนะตอนที่ว่าเมื่อพี่เขาลงไป ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เหมือนเขายืนอยู่ที่รถ
นะอยู่ที่รถอยู่ๆก็คือมีน้องสิงโตตัวหนึ่ง
เขาหันหลังรถเนี้ยแล้วเขาหันหลังแล้วมีสิงโตมาจากด้านหลัง
ใช่คันหลังให้ คือสิงโตก็คือตะครุบเข้ามาเลยผมมองว่าเขาน่าจะเอาอาหารมา เอาอาหารมาหรือเปล่าสมมุติเนาะคือสิงโตอาจจะคิดว่าแบบอ๋อ
อืมอืมอืม มาให้อาหาร
เจ้านายฉันมามาให้อาหารนะฉันตะครุบหน่อย
เออเออเออ
เออแต่ก็เลยลืมลืมสังเกตไปว่าน้องอยู่ข้างหลัง
เพราะว่ายืนหันหลังจริงๆปกติอะตามหลักการอะหนึ่งห้ามลงจากรถสองคือห้ามหันหลัง
ใช่ ใช่ ใช่
ให้รถควรต้องหันหน้าให้สัตว์
ถูก ถูก
พอมีอะไรเราจะได้เห็นนึกออกป่ะแต่เนี้ยหันหลังแต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยหลายคนบอกว่าเจ้าเจ้าน้องน้องสิงโตเนี่ยไม่ได้แบบว่าวิ่ง
ถูก
กระโจนเลยนะ
ตะโกนเลยมา
เหมือนค่อยๆเดินแล้วก็แบบไปแค่แบบประคุบแล้วก็ลากหลังจากนั้นอีกหลายตัวก็รุม
ตะครุบ ใช่
แต่ประเด็นคือเขามีการชันสูตรศพแล้วนะล่าสุดเนี่ยไม่ได้มีเอ่อไส้เส้ยอะไรไม่ได้แตกคือหมายถึงว่าร่างกายปกติเลย แต่ว่าแค่มีเลือด
ขย้ำขย้ำ
ใช่ขย้ำเฉยๆ
เหมือนเล่นกับเพื่อน
เหมือนเขาบอกว่าน่าจะเล่น เพราะมันเป็นสิงโตหนุ่ม
ใช่ ก็
เหมือนเล่นอ่ะไม่ได้กะจะไปไปกินไปหิวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผม ก็ผมเลยบอก ผมผมเลยบอกไงว่ารูปแบบเนี้ยเหมือนแมว
อ่ะอ่ะ feel นั้น
รูปเหมือนแมวที่แบบกระโจนมาแบบเล่นกับเจ้านายหน่อยแต่แบบไม่รู้หรอกว่า
feel นั้น เล่นเออเออ มันแรงไง
เฮ้ย เล็บฉันแรงฉันเขี้ยวฉันมันถ้าเดินโดนคนเล็กๆมันจะแบบเจ็บขนาดไหนนึกออกไหม
ใช่ใช่ใช
เออ่ซึ่งเนี่ย
น่าจะเล่น
น่าจะเป็นการเล่นมากกว่าแต่ด้วยความที่แรงและก็กำลังของเขา
อืมอืม
กำลังของน้องมาแล้วโอเคเธอเล่นได้ใช่ไหมฉันมาเล่นด้วย
ใช่ก็เลยมาเล่นด้วยกันน่ะ
เออก็ กลายเป็นว่าพอตึกตักตึกตักมันก็ช้ำ
ก็ช้ำข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตามส่งคือเสียชีวิตก่อนแล้วแหละต้องก่อนไปส่งโรงพยาบาลก็แสดงความเสีย่ใจด้วย
อืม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  ใช่ใช่ แต ในคลิปอะแอบเห็นมีการลากแล้วว่ามีเลือดเพราะต้องใช้เพราะต้องใช้แรงจากการงับ
มีมีค่ะ เลือด โห ใช่ใช่ใช่ก็
อืม นะครับ
ก็ก็ทีเนี้ยตอนเนี้ยสาเหตุอะกำลังสืบสวนอยู่
อืม ว่าเกิดจากอะไรความเครียด
คือณปัจจุบันเนี่ยยังไม่รู้ว่าทำไมพี่เขาต้องลงมา
ความเครียดของน้องไหมเออเหตุผลที่พี่เขาต้องลงมาคือเพราะอะไร
เออ เพราะอะไร
ใช่นั่นแหละครับ
เพราะว่าหลายคนเอ่อบางสำนักข่าวเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์แม่ค้าที่อยู่บริเวณในสวนสัตว์เขาบอกว่าอันนี้เป็นเป็นการสัมภาษณ์นะ
ครับ อืมอืม
บอกว่าน่าจะหาของหมายถึงว่าก่อนหน้านี้มีเอ่อนักท่องเที่ยวเนี่ยลืมของแล้วทำของตกไว้บริเวณจุดนี้
อ่าก็กลัวน้อง
พี่เขาก็เลยไปเพื่อจะไปเอาของของนักท่องเที่ยวเอากลับมา
ๆอืม
ปรากฏว่าจังหวะลงจากรถเนี่ยก็เจอเหตุการณ์นี้ อันนี้เป็นการให้แม่ค้าสัมภาษณ์แต่เดี๋ยวต้องสอบสวนอีกทีหนึ่งเนี่ยเนี่ยภาพนะคะล่าสุด
ให้สัมภาษณ์ไม่ใช่ อืมแล้วบอกว่าแต่ทีเนี้ยลองไปดูหน่อยนะว่าทางในส่วนของสวนสัตว์ได้ออกมาแถลงว่าไงบ้างนะฮะ
สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นะคะก็ออกมาแสดงความเสียใจอ่าต้องบอกอย่างนั้นนะคะ
ใช่ครับผม อืม
ก็ร่อนหนังสือเลยบอกว่า
อืม
ตามที่ปรากฏเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะอ่าประมาณนี้นะบอกว่าขอเรียนว่าพนักงาน
อืม ครับ
ผู้ปฏิบัติงานได้รับบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตเนี่ยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
อืม
ต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตก็คือจะดูแล
อืม
สนับสนุนครอบครัวเพราะทำงานที่นี่
อืมอืม
มานานแล้วใกล้เกษียณแล้วนะพี่คนนี้นะคะ
อืมอืมอืม
จากการตรวจสอบสิงโตและสัตว์ทุกชนิดอยู่ในสภาวะปกติไม่ได้เครียดไม่ได้หิว
ก็นั่นไงอ่าจบแล้วคือไม่ได้อยู่
ดูแลใกล้ชิด
ผมว่าเรื่องของการเล่น
แล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้มาก่อนนะสี่สิบปีอะ
ก็แบบ อ่ะพี่ ต้องบอกว่าน้องน้องน้องสิงโตที่อยู่ในป่าน้องก็จะดูร้ายอยู่ไหม
ถูกถูกถูก
คนใกล้ชิดแค่ไหนอ่ะถึงไปถ่ายคลิปเขาได้แบบเนี้ย
ถูก
ต้องสนิทสนมกันเหมือนน้องแมวอ่ะเลี้ยงกันมายี่สิบปีอ่ะคุณพี่
ต้องสนิทมาก เออ
เหมือนไม่งั้นไม่งั้นแบบต่างประเทศเขาจะเลี้ยงเลี้ยงอนาคอนด้าเหรอแม่ป่านนี้โดนเขมือบไปแล้ว
มันเคยมีที่พัทยาที่เขาเลี้ยงสิงโตอย่างเงี้ยแล้วโดนจับพี่จำได้เพราะมันเป็นสัตว์หวงห้ามแล้วไปเลี้ยงในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่โดนขย้ำนะแต่มันก็ไว้ใจไม่ได้อะสัญชาตญาณสัตว์อะนึกออกมา
อ้า อืม ใช่ไง อืม ถูกบางทีเราไม่รู้ว่าคือยังไงอ่ะเออ
เออล่าสุดกรมอุทยานออกมาแถลงเมื่อสักครู่นี่นะคะบอกว่าเตรียมกักพื้นที่สิงโตห้าตัวไอสิงโตที่ก่อเหตุอะที่ขย้ำเจ้าหน้าที่เพื่อปรับพฤติกรรมต่อให้มันไม่ได้มีอาการผิดปกติแต่เพื่อความไม่ประมาทนะคะแล้วก็บอกว่าไม่ควรจะออกมาจากรถทีนี้ต้องสอบสวนหาสาเหตุจริงๆแหละว่า
อ่าว่าไงครับบ้างพี่ อืม อืม อืม
ยังไงกันแน่เพราะเหตุการณ์นี้ช็อกนะ
ช็อก
ทำให้คนแบบกลัวหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้คือส่วนที่เป็นสัตว์ดุร้ายเขาปิด
เขาปิดเขาปิดเขาปิดใช่ใช่
แต่ว่าส่วนอื่น ไม่ไม่ได้ปิดนะส่วนอื่นไปดูได้นกเนกฮิปโปอะไรอย่างเงี้ยดูได้
ส่วนที่เป็นสัตว์ดุร้ายเขาปิดค่ะนะฮะแต่ส่วนที่แบบไปดูนกฟลามิงโก
ไปไปเที่ยวยังไปเที่ยวกันได้นะ อ่าอย่างเงี้ยได้อยู่
อ่าไปแบบชิมไอศกรีมไปไปไปดูจีราฟอ่าไปไปถ่าย
เออ เออก็ยังเข้าได้ปกติ
ไปถ่ายคอนเทนต์น่ารักน่ารักแบบแบบเป็นเป็นคนมีคู่
ถูก
ไม่ใช่
ไม่มี หันมาทางนี้ทำไมคะไม่เป็นไรเราไปคนเดียวได้เรารักตัวเองแบบน้องเพลง
ก็
self love
แรงมากนะไม่ผ่านนะนั่นแหละครับผมก็ นะฮะ
ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวต้องติดตามความคืบหน้าค่ะเรื่องข่าวทุกอย่างติดตามความคืบหน้าในคมชัดลึกออนไลน์ได้ทุกช่องทาง
นะครับผมอืม ใช่